สำหรับ มื้อนี้นะครับก็ขอต้อนรับพี่น้องนะครับ เข้าสู่ช่อง Hii_พาทำ ซาแนลนะครับ มาเบิ่งนะครับเรื่องของการปลูกป่าสร้างอาหารนะครับ อันนี้ก็พื้นที่ประมาณ4ไร่นะครับ เน้นไม้ป่ากินได้นะครับ และก็ไม้ป่าที่มีมูลค่านะครับ และก็ไม้ผลเกษตรนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับ ว่ามีต้นหยังแหน่นะครับมื้อนี้ก็ ทั้ง พี่น้องนะครับเพิ่นก็พากันมา ปลูกซ่อมนะครับ แล้วก็มาตัดหญ้าพรวนดินใส่ปุ๋ยนะครับ ครับ อันนี้ก็สิให้เบิ่งว่านะครับ ต้น ขี้เหล็กนะครับ ขี้เหล็กนี่ก็ปลูกไว้ขี้เหล็กนี่เป็นไม้ที่โตเร็ว นะครับโตเร็วแล้วก็ คุมพื้นที่ได้เร็วนะครับ แล้วก็ใบมันก็สามารถ เก็บ ไปกินไปแกงได้นะครับ คนทางอีสานก็สินิยมกินนะครับ แล้วก็นี่ครับต้นกล้วยครับ ปลูกให้มันเก็บความชื้นนะครับ ให้ต้นไม้ช่วงหน้าแล้งนะครับ อันนี้ก็หัวแต่ปลูกไปประมาณช่วง ประมาณกรกฎานะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือต้นไม้ที่ปลูกช่วงกรกฎานะครับ นี่ครับ
ตรงนี้แซ่บมันก็ศรีสะเกษนี่นะ
นี่จะมี บักมี่นะครับ ขนุนนะครับ อันนี้ขนุนพันธุ์หยังครับผู้ใหญ่
เดี๋ยวนี้มาเอาไปซุป
ครับผู้ใหญ่ขนุนพันธุ์หยังครับนี่
หมุนพันธุ์ใดเพิ่นถาม บ่ฮู้ว่าแต่ใดเนี่ยมาจากศรีสะเกษมันแซ่บ
อ๋อขนุนเอามาแต่ศรีสะเกษ
ค่ะ
ไอเอาหน่วยมากินมันวะครับ แล้วก็เพาะ
มากิน
อ๋อโอเคครับ อันนี้เพิ่นเอามาแต่ศรีสะเกษนะครับ ขนุน นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพะยุงนะครับ นะครับต้นพะยุง ดินเป็นดินทรายนะครับก็สิฝนตกมาช่วงพายุวัง 2-3 มื้อวังหันนะครับก็ดินก็สิอำน้ำจักหน่อย นะครับ
น้องเขามาเห็นก็สิ
ครับ อันนี้ บักกอกนะครับ มันก็อำน้ำนะครับ ที่ใบเหลืองๆนี่คือมันอำน้ำนะครับ ครับ อันนี้ก็ต้นบักขามส้มนะครับบักขามส้มบ้านเฮาเนี่ยครับ เอาไว้กินหน่วยกินใบนะครับซุมื้อนี้ก็ในชุมชนก็หายากแล้วนะครับบักขามเนี่ยนะครับ อันนี้ก็สิเป็นไม้ป่านะครับ อันนี้นะสิเป็นไม้ ประดู่นะครับเนี่ยครับ อันนี้บักม่วงหยังครับผู้ใหญ่บักม่วงป่าหรือบักม่วงบ้าน
ม่วงป่าค่ะ
บักม่วงป่าเนาะนะครับ
นั่นเพิ่นยังว่าสิได้เอามาติดตาเอาวางสิ
เอาบักม่วงป่ามาปลูกก่อนแล้วค่อยมาติดตาเป็นบักม่วงพันธุ์ดีแม่นบ่ครับ
ค่ะ
ครับ
พันธุ์ดีเขาจะได้พันธุ์มาติด
ครับ อันนี้แม่นหยังคือหวานไฟบ่นี่
ค่ะหวานไฟ
อ๋อหวานไฟนะครับต้นไผ่นะครับ อันนี้เอาไว้เอาใส่หัวนะครับ ก็มีพืช สันล่างพืชหัวคุ้มดินน้ำนะครับ อันนี้ไม้ป่านะครับมียางนา นะครับยางนานะครับ อันนี้ต้นหยังคือผู้ใหญ่ บักอันเน้นเป็นบ่นี่
สมอ
บักสมหม้อนี่เนาะ
ค่ะ
สมหม้อนะครับสมอนะครับสมอไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ป่านะครับ กินหน่วย นะครับ อันนี้ก็บักม่วงนะครับเห็นบ่ครับขี้เหล็กนี่ก็สิงามแน่หน่อย นะครับ เบิ่งครับพี่น้องให้เห็นนะครับ นี่ก็สิมีบักม่วงบักม่วงน่าสินอกจากบักม่วงป่าก็น่าสิมีพวกบักม่วง บักม่วงโบราณนะครับบักม่วงบ้านพื้นบ้านนะครับพวกบักม่วงกะล่อนนะครับบักม่วงอกล่องนะครับ นี่ก็บักขามส้มนะครับ โอ้พะยูงงามครับ นี่ครับนี่ไม้ป่ามีค่านะครับ อันนี้ก็สิเป็นขนุนนะครับ อันนี้ก็ขนุนก็ กินผลคือกันนะครับบ่จักปีนะครับประมาณ4ปีนะครับ 3-4 ปีก็ได้กินผลได้แล้วนะครับ เนี่ยบักขามป้อมนะครับ บักขามป้อมนี่บ่ต้องห่วงครับได้กินเร็ว นะครับ เดี๋ยวก็2 ปีก็ให้หน่วยได้แล้วนะครับ นี่ครับนี่บักกอกนะครับ อันนี้บักกอกคือมะกอกบ้านนะครับ ซุมื้อ ซื้อในตลาดก็แพงนะครับบักกอกนี่นะครับ ก็ต้องเอามาปลูกไว้นะครับเพราะว่าหม้องนี้บักกอกนี่ก็สิหลายร้อยต้นนะครับ ปลูกแล้วก็สิคล้ายๆว่า ในอนาคตนะครับอาจสิเป็นหม้องเก็บบักกอกนะครับไว้ถ้าไปตำส้มนะครับ พี่น้องบ้านเฮานะครับอันนี้ก็ยางนานะครับ ยางนานะครับอันนี้น่าสิเป็นต้น เต็งต้นลังนะครับ ก็สิได้ว่าประมาณว่า ไม้หมู่นี้ก็สิหลักๆก็สิได้กินเห็ดนะครับเพราะเป็นไม้วงยาง นะครับ อันนี้ต้นอันนี้ต้นเขาเอิ้นต้นอีซึกเนาะถ้าเป็นอันนี้เนาะถ้าเป็นทางเหนือ
เห็นได้ละตัวนี้สิ
นะครับบ้านเฮาเอิ้นต้นพฤกษ์ นั่นเนาะครับอันนี้บ้านเฮาเอิ้นต้นพฤกษ์เด้อเนาะ ต้นพฤกษ์ต้นท่อน
ต้นเขาเอิ้นต้นนั่นอิหยังก็ต้นนั่น อันนี้ไหม
ต้นพฤกษ์
แมน
ที่แมงข้ามมันอยู่บ่
แมนแมนแมน
นี่แหละครับนี่ครับพี่น้อง
เขาเอิ้นบ้านเขาก็เอิ้นหมากอีหุ่มสร้างเนาะ
ซุมื้อนี้ บักอีหุ่มสร้างแม่นครับบ้านที่บ้านเฮาเดี๋ยวนี้นี่
แมน
เริ่มหายไปแล้วนะครับคนเริ่มตัดถิ่มนะครับ
แมน
ไอ้นี่ไว้สำหรับแมงข้ามนะครับแมงข้ามคือ ตัวม้วนดำตัวใหญ่นะครับที่เขาเอาไปส้นกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง ครับอันนี้ต้นบักข้อนะครับ
มันสิไทยไปเก็บงาน
อันนี้ต้นตะข้อนะครับนี่ บักข้อนี่ก็หายากนะครับปีที่แล้วนี่
เอา YouTube เฮานั่นล่ะไป
ปีที่แล้วกิโลจักบาทเนี่ย ผู้ใหญ่แต่บักข้อไหม กิโล60 บาทอะผมจำได้อะ
กิโล60 บาท
บักข้อปีไก่นี่กิโล60 บาทผมมาป้าดจนเงินแพงกว่าบักลำไย <laughs> นะครับนี่คือบักข้อนะครับนี่หากินยากนะครับสิมีเฉพาะที่เป็นโคกเป็นโน่นนะครับ แถวแถวบุรีรัมย์เนี่ยสิหลายนะครับ
พยุงตัวนี้ไง
นะครับ อันนี้ก็พืชพื้นล่างนะครับพืชหัวนะครับกระเจียวกับหว่านไฟนะครับที่มีอยู่นะครับ อันนี้ก็บักม่วงนะครับ นี่ครับมะขามป้อม นะครับ
ปลูกไว้ให้เพิ่นมาซื้อได้ขายนำ
มะขามป้อมก็แน่นอนนะครับ
เฮ็ดที่เจ้าของ
ครับ นี่อันนี้ต้นแดงนะครับ ต้นแดงนี่เห็นหน่อยๆสินี่ข้าวเดียวใหญ่นะครับ หลักๆก็อยากให้พี่น้องนะครับ สังเกตเบิ่งว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีนะครับที่ดินนะครับ จัก บ่หลายนะครับ จัก บ่จักตารางเมตรก็ได้นะครับ หรือว่าจักงานสองงานหรือมีเป็นไร่ก็ได้นะครับ ลองคิดเบิ่งนะครับ ลองสร้างจินตนาการเจ้าของเบิ่งนะครับ ว่าถ้าเราปลูกนะครับ ไม้ที่มันหลากหลายชนิดนะครับบ่แม่นว่าสิเป็นไม้ป่านะครับ เอาไว้ถ้าใช้ประโยชน์ในเรื่องของเนื้อไม้นะครับเอาไว้ก่อสร้างเอาไว้ขายสร้างรายได้นะครับ หรือว่าสิเป็นพวกไม้กินได้ต่างๆนานาที่ เฮามันหายไปเบิดแล้วในบ้านเรานะครับ แล้วก็หายากนะครับ เราก็อาจสิปลูกไว้ไว้อยู่ไว้กินนะครับ เอาไว้ให้ลูกหลานนะครับได้เบิ่งนำนะครับ ว่ามันเป็นต้นจั่งใดนะครับ ในอนาคตนี่ลูกหลานอาจสิบ่รู้ก็ได้นะครับ ว่า ต้นบักค้อนี่ มันเป็นจั่งใดนะครับ ต้นบักสมมอเป็นจั่งใดนะครับ เพราะว่ามันบ่มีต้นให้เบิ่งแล้ว นะครับ ครับ อันนี้ก็ให้ปุ๋ยไปนำนะครับ ปุ๋ยนี่หลักๆนี่ ให้ประมาณจัก35-50 กรัมนะครับ ต่อต้นนะครับ ในช่วงต้นไม้น้อยๆนะครับ ครับนี่ครับ บรรยากาศนะครับ สภาพนะครับ อันนี้เป็นแปลงปลูกป่า มีทั้งไม้ป่ายืนต้นแล้วก็ไม้ผลกินได้นะครับไม้ป่าที่กิน ผลกินใบนะครับ มีทุกแนวนะครับ นี่อันนี้ก็สะเดานะครับสะเดานี่ก็กินยอดนะครับ นี่มะขามป้อมนะครับคู่กันกับต้นกล้วยเลยนะครับ โอ้บักกอกนี่ถือว่าปลูกหลายนะครับ นี่ก็สมอนะครับ สมอไทยนะครับ บักสมอนะครับ ถือว่าขี้เหล็กกับสะเดานี่ ถือว่าเติบโตดีนะครับ นี่ครับอันนี้พะยูงนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วพรวนดินแล้วนะครับ นี่ก็สะเดานะครับ ถือว่าใส่ได้นะครับ ขี้เหล็กกับสะเดาเนี่ยนะครับ ส่วนไม้ที่ถือกับพื้นที่ดินทรายแล้วก็ พื้นที่ที่หนาแล้งมันก็สิแล้งจักหน่อยนี่ครับนั่นคือ ประดู่นะครับพะยูงนะครับ อันนี้สิค่อนข้างที่สิทนนะครับ อันนี้ก็กล้วยก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยนะครับใส่หน่อนะครับ ปลูก ประดู่นะครับ อันนี้ก็ขี้เหล็กนะครับ ในภาพรวมนะครับก็คือ ต้นไม้ก็ถือว่ามีอัตราการรอดตายที่สูงนะครับ อันนี้ปลูก4 ไร่นะครับ เอาต้นไม้เข้าประมาณ
แต่ว่าฮ้อนกับเขาห่มเด้อแม่ผู้ใหญ่
800กว่าต้นนะครับก็สิมีไม้ป่าอยู่ประมาณจัก300นะครับไม้ป่ามีค่านะครับ นอกนั้นก็สิเป็นนี่ครับ บักมี่นะครับ
มันน่าได้มากระท่อนไป
บักมี่ได้แล้วครับกระท้อนมีบักมี่ขี้เหล็กสะเดากระท้อนบักขามป้อม นะครับ หมู่เนี่ยครับหมู่ไม้กินได้หมู่ไม้เกษตรนี่ครับ อีก เทิงหมดนะครับก็ประมาณ500เกือบ600ต้นนะครับ
แต่ว่าฮ้อนกับเขา
หลักๆให้มันใหญ่ขึ้นมาก็สิเป็นแหล่งอาหารเลยแหละครับหม้องนี้นะครับ ส่วนไม้ป่าก็สิเน้นไม้มีค่าที่มันพบในพื้นที่นะครับ ก็สิเป็นพวกต้นกุง ต้นซาดนะครับ ต้นยางนานะครับ พะยูง ประดู่นะครับ บักข่าแดงจั่งซี้นะครับ ก็สิเน้นไม้หมู่นั้นนะครับ นะครับ เห็นบ่ครับ นี่ก็พะยูงนะครับ ต้นไม้ตอนนี้มันสิตกหล่มจักหน่อย เพราะว่าฝนมันมานะครับ มันเป็นดินทรายนะครับ แล้วเราก็ปลูกในร่องนะครับ เพราะว่าที่เราปลูกในร่อง เพราะว่ามันปัญหาคือเวลาแล้ง มันบ่มีความชื้นครับ เลยเอาร่องเก็บความชื้นไว้นะครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ร่องมันก็สิเก็บน้ำนะครับ พอมันเก็บน้ำก็ น้ำหม่องนี้ก็สิให้ความชื้นได้โดนเติบนะครับ นี่ครับ ขนุนนะครับ เห็นนะครับ ยางนาเนี่ย อันนี้ปลูกคู่กันเลยนะครับ
สอดของไม่เกิน ถ้าไม่ปลูกมัน
นี่ครับ อันนี้ก็ดินทรายหม่องใดมันค่อยนะครับ ดินทรายก็สิไหลมาทับแหน่จักหน่อยนะครับ นี่กระเจียวกับหว่านไฟนะครับ เห็นครับ นี่ต้นมะข่าก็ซื่นขึ้นมาแล้วนะครับ ครับ ครับ นี่ก็คือภาพรวมนะครับ สิให้เบิ่งนะครับ เพื่อพี่น้องได้เอาไปเป็นแบบนะครับ ในการที่สิปลูกป่านะครับ ให้มีอาหารในบ้านเจ้าของนะครับ ในครัวเรือนเจ้าของนะครับ ให้มีไม้ผลกินได้ ไม้ผลไม้พื้นบ้านเฮาโบราณนะครับ ให้มีผักนะครับ ผักสะเดา ผักขี้เหล็กนะครับ ไว้อยู่ไว้กินนะครับ ให้มีสมุนไพรนะครับ ให้มีกล้วยนะครับ ไว้กินนะครับ นี่ก็ถือว่าครบแล้วนะครับ มีทุกแนวนะครับ ผลไม้ป่าโบราณก็มีนะครับ ก็ลองพี่น้องไปเบิ่งนะครับ อันนี้เฮาก็ปลูกด้วยระยะ 4 คูณ 2 เมตรนะครับ นี่ครับ แต่ว่า 4 คูณ 2 เมตรนี่คือเป็นระยะปลูกเริ่มต้นนะครับ หลังจากนั้นก็พี่น้องก็สิเอาต้นไม้เข้ามาปลูกไปเลยนะครับ เพิ่นก็สิปลูกไปตามเพิ่นอยากปลูกครับ เพิ่นมีกล้าต้นไม้หยังเพิ่นก็เอามาปลูกนะครับ นะครับ มีพะยูงก็ซื่นสดชื่นแล้วนะครับ นี่ก็บักม่วง โอ้ แต่บักม่วงนี่งามเนาะพ่อใหญ่ บักม่วงกับประดู่นี่ ปีหน้านี่ท่วมหัวเลยนี่
ประดู่ พะยูง
แม่นครับ งามงาม มะขามป้อมก็แน่นอน เป็นตาใหญ่เร็วคักนะครับ
เอามาลงใส่แหละมันแรง
แม่นครับ มันมาซบแล้งพุ้นเนาะ ตอนเราปลูกแรกเนาะ ครับ แต่ก็ถือว่าขนาดไปปลูกพ้อแล้งยังรอดตายส่ำนี้ ถือว่าโอเคเลยครับนี่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ครับ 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 จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับ ติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์ กดไลค์นะครับ เพจ Hii_พาทำ ซาแนล นะครับ ช่องยูทูบนะครับ แล้วก็คนสร้างป่า ป่าสร้างคน โอเอซิส ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ ก็ติดตามคลิปต่อๆ ไปครับ ครับ สวัสดีครับ